ปราสาทเมืองต่ำ ไปค่ะ หลังจากที่เราชมปราสาทหินพนมรุ้งแล้วนะคะ ก็ มาชมปราสาทเมืองต่ำ ก็จะเป็นลัทธิไสยวนิกายเหมือนกัน แต่นี้ไม่ได้สร้างบนเขานะคะ ห้ามโยนเหรียญ <laughs> ลายบัวกลีบชำรุด เห็นนิดหน่อย ภาพสลัดสลักดอกบัวแปดกลีบ เสาหน้าต่าง ที่นี่ก็จะ ต่างจากพนมรุ้งก็คือจะมีสระบัว รอบอย่างนี้นะคะ สระบัวอยู่ตรงนี้เอง นึกว่าอยู่ข้างหน้า สองฝั่ง ที่นี่จะรองรับน้ำจากเขาพนมรุ้งนะคะ ด้านข้างก็จะเป็น บ่อน้ำขนาดใหญ่ แสดงถึง การชลประทานของสมัยก่อน อันนี้จะเป็นปราสาทที่สร้างในพุทธศตวรรษที่ 16 ปัจจุบันของเราก็คือพุทธศตวรรษที่ 20 ไปค่ะ หน้าบัน พระศิวะ ประทับอยู่บน อะไรนะพระกาฬ สระน้ำ สี่สระล้อมรอบระเบียงคดมีลักษณะเป็นรูปตัวแอลกอดสร้างด้วยศิลาแลง เป็นชั้นบันไดลงไปถึงก้นสระ ขอบสระด้านบนแกะสลักด้วยหินทรายเป็นลำตัวนาค ที่มุมสระสลักเป็นนาคห้าเศียร สระน้ำทั้งสี่สระนี้ใช้เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เนี่ยค่ะ เศียรนาคเป็นรูปตัวแอลยาวไปนู่น เป็นบันได ลงไป ตรงนี้ก็มี นาคห้าเศียร บันไดขึ้นก็จะชันมาก ระเบียงคนและซุ้มประตู ก็จะ ชำรุดไปตามกาลเวลา อันนั้นจะเป็นพระศิวะ หน้าบันฝั่งนู้นจะเป็นพระศิวะกับพระอุมาประทับบนโคนนทิ ไปต่อ ต้องใช้สติในการลงบันไดนิดนึง เพราะว่าชันมาก ปราสาท แถวหน้าองค์ทิศใต้ ทับหลังสลัก ภาพเทพเจ้านั่งชันเขาชื่อว่ามหาราช ลีลาสนะเหนือหน้าการสันนิษฐานว่าเทพเจ้าองค์นี้หมายถึงพระอินทร์ เทพผู้รักษาประตูด้านทิศตะวันออก ปราสาทประธาน ตั้งอยู่กลุ่มปราสาทอิฐห้าหลัง สร้างถวายพระศิวะ เทพเจ้าสูงสุดในศาสนาลัทธิไศวนิกาย พอได้ขุดพบศิวลึงรูปเคารพแทนองค์พระศิวะ และพบทับหลัง สลักภาพกัลยาณสุนทรมูรติ หรือภาพพิธีสยุมพร ภาพแต่งงาน ระหว่างพระศิวะและพระนางปารพตี ก็คือพระอุมา หน้าบันเป็นรูปพระศิวะ กับพระอุมานั่งอยู่บนโคนนทิ ไปดู ก็จะมีฐานโยนีอยู่ อันนี้ทิศอะไร ทิศ เหนือเท้าอะไรอ่ะ นี่ไง เอออันนี้ไง พระ ขี่หงส์ ไม่แน่ใจ ดูก่อนนะ ทิศใต้ พระวิรุณ ขี่หงส์ พาหนะของพระวิรุณนี้กีบบัว ยอดปราสาทบัวยอดปราสาท สองชั้น อ๋อ นี่สระอีกสองอันอยู่ข้างหลัง สองชั้นเนี่ย นี่ไงเดินไปรอบดีเนี่ย ทางขึ้น เอ้ย เนี่ยเดินไปดิ สองชั้น สระน้ำรูปตัวแอลล้อมรอบ มีตีอันเนี่ย องค์ปราสาทกลางนี่แหละสวยสุดแล้ว แต่พอเขาบูรณะด้านหลังมันก็เลยแบบ <laughs> ทึบแบบนี้ บันไดคือชันมาก ข้อเข่าเสื่อม อันนู้นก็จะเป็นเหมือนอาคารเปลื้องแหละ อันนี้ก็จะเป็นปราสาทเมืองต่ำ เดี๋ยวจะเดิน อ้อมไปทางด้านนู้น โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลงไปด้านล่าง บ๊ายบายค่ะ